เรามักจะมองหาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง แล้วเมื่อไม่เห็นมัน เราก็รู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้า แต่ความจริงแล้ว ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการกระโดดครั้งเดียว มันมาจากการก้าวเดินเล็กๆ ทุกวัน ลองคิดดูว่า ถ้าคุณดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกวัน ใน หนึ่ง ปี คุณจะดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่า นี่คือพลังของ Compound Effect การสะสมเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ ปัญหาคือเราไม่เห็นผลในระยะสั้น เราอ่านหนังสือวันละสิบหน้า ไม่รู้สึกว่าฉลาดขึ้น เราออกกำลังกาย ยี่สิบ นาที ไม่เห็นร่างกายเปลี่ยน เราจึงเลิกทำ แต่ถ้าเรามองในระยะยาว อ่านหนังสือวันละสิบหน้า ในหนึ่งปีเราจะอ่านจบ สิบแปด เล่ม ออกกำลังกายวันละ ยี่สิบ นาที ใน หนึ่ง ปีเราจะทำไป ร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ร่างกายจะเปลี่ยนแน่นอน นี่คือความก้าวหน้าที่แท้จริง คนที่มี growth mindset จะเฉลิมฉลองความก้าวหน้าเล็กๆ พวกเขารู้ว่าทุกก้าวเล็กๆ คือการเคลื่อนไปข้างหน้า ดังนั้นอย่าดูถูกความพยายามเล็กๆ ของตัวเอง วันนี้เรียนรู้อะไรใหม่นิดหน่อย นั่นคือชัยชนะ พรุ่งนี้ทำอีก นั่นคือชัยชนะ ทำไปเรื่อยๆ สักวันผลลัพธ์จะตามมา